TY Shop and Pay ครับเอาร้านค้าบริการนะครับจากทั่วโลกครับมาขายในแพลตฟอร์ม ITS เรามีแอปพลิเคชันเนี่ยอย่างเช่นกาแฟนี่เป็นกาแฟของสมาชิกเรา สมาชิกเราผลิตกาแฟขายนะครับออนไลน์นำส่งต่างประเทศนะครับส่งประเทศเพื่อนบ้านไปขายตามบูธทั้งหลายวันนี้เขาก็สินค้าเขามาขายในแพลตฟอร์ม ITS ครับราคาก็เท่ากับราคาที่เขาขายตามท้องตลาดหรือถูกกว่าด้วยซ้ำแต่ถ้าซื้อผ่าน ITS มีคะแนน 24.05 ถ้า downline คุณ1ล้านคนกินกาแฟเดือนละกล่องคนละกล่องต่อเดือนน่ะ ทุกคนก็จะมี 24.05 คะแนน 10% ของ 24.5 คือ 2.45 ล้านคนกินกาแฟคนละกล่องต่อเดือนคุณได้เดือนละ2 ล้าน 4เห็นไหม แต่คนเรากินกาแฟยี่ห้อเดียวกันมั้ย เปล่า ไม่มีใครต้องถูกบังคับให้กินกาแฟยี่ห้อเดียวแต่ว่ากาแฟที่ขายในแพลตฟอร์มเราอาจจะมีเป็น10ยี่ห้อหรือ100ยี่ห้อจริงไหมทุกคนก็จะกินกาแฟที่ตัวเองเลยฮะ ชอบกินไงแต่ไม่ว่า downline 1ล้านคนของคุณจะกินกาแฟยี่ห้อไหน คุณก็ได้ ตังค์ ทุกยี่ห้อเลย คุณว่าดีกว่าไหม คุณจะเป็นเจ้าของแบรนด์กาแฟหรือเจ้าของแพลตฟอร์ม ที่ขายกาแฟ เห็นไหมคุณอยากจะไปลงทุนผลิตกาแฟขายลงทุนด้วยเงินมากมายมหาศาลจริงไหมฮะแต่คุณเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้น Agoda ต้องสร้างโรงแรมตัวเองไหม ไม่ต้องจริงไหมแต่ Agoda มีโรงแรมอยู่ในเครือเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนทั่วโลกจริงไหม จริงไหมคุณอยากจะเป็น Agoda คุณอยากจะเป็นเจ้าของโรงแรมหนึ่งเจ้าหนึ่งโรงแรมอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมนี่คือ mindset ที่ต้องคิด นะครับ ผงซักฟอกที่ทุกคนทุกบ้านต้องใช้ ถ้าคุณไม่ยึดติดกับแบรนด์ผงซักฟอกที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตสมาชิกเราก็เป็นเจ้าของแบรนด์ผงซักฟอกนะครับซึ่งมีมาตรฐานอุตสาหกรรมแต่คุณสามารถซื้อได้ในราคาถูกกว่าครึ่งต่อครึ่งแถมมีคะแนนด้วย downline 1ล้านคนซักผ้าทุกวันแต่เงินไหลเข้ากระเป๋าคุณทุกวินาทีเลยคุณว่าดีไหม นี่ครับ รีสอร์ทโรงแรมที่พัก วันนี้เราจองรีสอร์ทที่พักโรงแรมผ่าน Agoda Booking Traveloka นะครับเงินมากกว่า 80% ถูกดูดออกนอกประเทศหมดเพราะมันเป็นแพลตฟอร์มของต่างชาติ เราซื้อของผ่าน อะไรฮะLazada Shopee เงินก็ออกนอกประเทศหมด คุณใช้ Food Panda คุณใช้ Grab คุณใช้ Line Man เงินก็ออกนอกประเทศหมด คุณใช้ Kerry นะครับคุณใช้แบบเงินออกนอกประเทศหมดเลยมันเป็นแพลตฟอร์มต่างชาติหมดเลย เรื่องนะครับวันนี้ครับ ไอเดียเราสามารถจะเอารีสอร์ทโรงแรมที่พักจากทั่วโลก เอามาขายในแพลตฟอร์มเราเอามาเชื่อมต่อในแพลตฟอร์มให้สมาชิกเราสามารถจองที่พักและก็ชำระเงินบริการผ่านแพลตฟอร์ม IDS ดีไหมครับ downline คุณเที่ยวทั้งปีทั้งชาติ แล้วคุณก็มีรายได้เกิดขึ้น คุณเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม Agoda เองเลยไม่ดีกว่าครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หรือแม้แต่ร้านอาหารภัตตาคารร้านอาหารตามสั่งหรือภัตตาคารทั้งหลายร้านรถเข็นไอติมรถเข็นลูกชิ้นรถเข็นหาบเร่แผงลอยตลาดนัดตลาดสดแผงผักแผงปลาเขียงหมูเขียงเนื้อ นะครับ หรือแม้แต่ครับร้านของชำฮาร์ดแวร์ร้านนวดทำผมเสริมสวยสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชน ทุกอย่างมีหมด นะครับหรือแม้แต่ ในทางศาสนาของเราครับในแพลตฟอร์มเรามี ทำบุญบริจาคด้วยนะครับ สามารถที่จะเอากิจกรรมนะครับของแต่ละวัดแต่ละนะเอามาใส่ด้วยเพื่อให้สมาชิกเราไปฮะ ร่วมทำบุญได้ด้วย นะครับ มีเรียบร้อยหมดแล้วเราทำเรื่องนี้มาเมื่อ5 ปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกคนตื่นเช้ามา อยากทำบุญ9วัด ไม่ต้องเดินทางไป9วัดดีไหม กดในแพลตฟอร์มเลยครับเงินก็เข้าบัญชีวัดเลย แล้วสาธุสาธุได้เลยครับ ดีไหมครับ ทำได้แล้วนะครับในแพลตฟอร์มเรามีนะครับ ปั๊มน้ำมันก็มีนะครับเราก็มีเมนูปั๊มน้ำมันให้ใครรู้จักปั๊มน้ำมันก็เอาปั๊มน้ำมันมาใส่ได้นะครับ ถ้าคุณซื้อสินค้าบริการ จากร้านค้าหรือคุณว่า ธุรกิจร้านค้าเหล่านี้ นะครับเขาต้องการอะไรครับ ลูกค้าต้องการยอดขายจริงไหมเพราะธุรกิจร้านค้าเหล่านี้ครับสามารถเอาสินค้าบริการเขามาขายในแพลตฟอร์ม ITS ได้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์เลยแม้แต่สลึงเดียวคุณว่าดีไหม เห็นไหมคนที่เอาร้านค้าเหล่านี้มาเชื่อมในแพลตฟอร์ม ITS ก็คือสมาชิกทุกคน ใครสมัครไซส์ S ครับคุณมีสิทธิ์เอาร้านค้ามาเชื่อมในแพลตฟอร์ม ITS ได้1ร้านค้า เพราะใน1กระเป๋าในพอร์ตหนึ่งเนี่ยมันจะมีอินวอยที่ใช้ในการลงทะเบียน1อินวอยเพราะถ้าคุณเป็นไซส์ S คุณสามารถเอาอินวอยที่คุณมีอยู่ไปเชิญชวนร้านค้าที่คุณรู้จักร้านญาติพี่น้องแล้วเอาเข้ามาขายในแพลตฟอร์ม ITS ได้เพราะถ้าใครเป็นไซส์ M มี3พอร์ตก็สามารถชวนได้3ล้าน ไซส์ L มี7พอร์ตก็ได้7ล้าน XL มี15พอร์ตได้15ล้าน ถ้าร้านค้านั้นขายของไม่ได้เลยเขาก็ไม่ต้องเสียตังค์เลยแม้แต่สลึงเดียวว่ายุติธรรมไหม ยุติธรรมจริงไหมครับ แต่ถ้าร้านค้านั้นขายของได้เพราะเราได้ช่วยร้านค้าเหล่านั้นทำการตลาดจนสำเร็จสิ่งที่เราขอเป็นผลต่อการตอบแทนคือขอส่วนลด จากร้านค้าส่วนลดเท่าไหร่แล้วแต่ร้านค้า เพราะทุกๆธุรกิจมันมีต้นทุนกำไรที่มันไม่เท่ากันเพราะร้านค้าเขา อยากจะให้ส่วนลดกับเราเท่าไหร่ให้แล้วเขามีความสุขอ่ะให้เขาแล้วเขาไม่ขาดทุนให้แล้วเขาไม่ขาดทุนอ่ะให้มาส่วนลดที่ร้านค้าเหล่านั้นให้กับเรามา top up ธุรกิจเราไม่ได้เก็บเอาไว้นะครับเราเอาส่วนลดที่ร้านค้าให้มาครับมาคำนวณเป็นคะแนน RV แล้วจ่ายกลับไปในแผน 10% 9 ชั้น นั่นเองนะครับเพราะทุกคนเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมกันนั่นเองเรามาดูครับ สมมติว่าคุณมี downline 1 ล้านคนตื่นขึ้นมาตอนเช้าไปกินอาหารเช้าทุกคนก็เดินออกนอกบ้านไปหาร้านอาหารใกล้บ้านแต่หาร้านที่มันมีโลโก้ T2R Shop and Pay และมี QR code ระบบ ITS ของเราอยู่ กินเสร็จแทนที่จะจ่ายเงินสดคุณก็มือถือมาสแกน QR code จ่ายซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าคนในประเทศไทยเรารู้จักการสแกน QR code จ่ายเงินทุกคนเพราะนโยบายรัฐบาลให้ทุกคนใช้อะไรฮะแอปพลิเคชันจริงไหมฮะเอาเงินใส่กระเป๋าและสอนให้ทุกคนขับเคลื่อนคนในสังคมเข้าสู่ดิจิทัลแล้วเพราะวันนี้ทำไมเราถึงเอาแพลตฟอร์มเราออกมาตอนนี้เพราะวันนี้สังคมเรามันไปฮะมันยอมรับ ต่อเทคโนโลยีเรียบร้อยแล้ว นึกออกไหมครับมันก็ถึงเวลาแล้วที่เรา เนี่ยเอาออกมาตอนนี้เพื่อให้มันสอดคล้องกับนโยบายที่รัฐบาลกำลังขับเคลื่อนในยุคดิจิทัลพอดีเพราะวันนี้ไม่ต้องอธิบายว่าการสแกน QR code ยังไงเพราะวันนี้แม้แต่นะฮะ คนธรรมดาคนนะ คนเฒ่าคนแก่ก็ไปฮะก็ต้องรู้จักการใช้แอปพลิเคชันไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ตังค์ 5,000 จริงไหมด้วยทุกคนต้องการได้เงินช่วยเหลือทุกคนได้เงินจากภาครัฐทุกคนพร้อมเรียนรู้ ทันที บางคนลงทุนซื้อมือถือเลยจริงไหมฮะ เห็นไหมเพราะว่าครับเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจริงไหมฮะเพราะต้องรีบซื้อมือถือแล้วรีบเรียนรู้ให้เร็วเพราะถ้าเรียนรู้ไม่เร็วเดี๋ยวกดไม่ทันชาวบ้านเขา จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกคนกินอาหารคนละ50 บาท จ่ายโดยการสแกน QR code ผ่านระบบ ITS สมมติร้านอาหารให้ส่วนลด 10% แล้วกัน 10% ของ50 บาทก็คือ5 บาท พอสแกนจ่ายปั้งเงินจะเข้ากระเป๋าร้านค้า45 บาทระบบ ITS จะหักไว้5 บาท5 บาทที่หักเอาไว้เอามาทำอะไรครับเรามาแบ่งเป็น2ส่วน 30% กับ 70% 30% ของ5 บาทบริษัทเอาไปบริหารจัดการเรื่องภาษีเพราะรายได้ที่เข้าต้องจ่ายภาษีอย่างถูกต้องดีไหมครับ 70% ครับเราเอามากำหนดเป็นคะแนน RV นะครับ5 บาทคูณ 70 ก็คือ 3.5 RV เพราะเรา 3.5 RV เนี่ยมาจ่าย 10% 9 ชั้น 10% ของ 3.5 ก็คือ 0.35 ก็คือ35 ตังค์เพราะถ้าคุณมี downline 1 ล้านคนเปิดมากินอาหารเช้าคนละจานคุณได้ 350,000 กลางวันกินอีกคนละจานคุณก็ได้อีก 350,000 เย็นกินคนละจานได้ 350,000 เฉพาะ1วัน downline คุณ1 ล้านคนกินอาหารวันละ3มื้อคุณมีรายได้วันละ1 ล้านเดือนละ30 ล้าน พอใช้ไหมครับ เดือนละ30 ล้านพอใช้ไหมครับ วันละล้าน นะใครชอบทำบุญก็ได้ทำบุญอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับ จริงไหมฮะนะนี่ครับ แต่คนเราครับไม่ได้เกิดมาเพื่อกินอย่างเดียวจริงไหม ชีวิตเราตั้งแต่ตื่นยันหลับเกิดยันตาย ใช้จ่าย กับการดำรงชีวิตเยอะแยะจริงไหมครับไปช้อปปิ้งไปทำผมไปเสริมสวยทุกคนมีกิจวัตรกิจกรรมที่ใช้เงินดำรงชีวิตในแต่ละวันครับผมเฉลี่ยเอาง่ายๆต่ำๆคนละ100คะแนนต่อเดือนพอ ถ้าหาร30วันก็เดือน 3.3 คะแนนเพราะเมื่อกี้กินอาหารจานนึงก็ 3.5 คะแนนแล้วจริงไหม อันนี้เอาแค่คนละ 3.3 คะแนนต่อวัน เดือนหนึ่ง100คะแนน ผมให้ทุกคนได้เห็นว่า100คะแนนที่เกิดขึ้นของแต่ละคนเนี่ยระบบ ITS มันเอามาบริหารจัดการอย่างไร แน่นอนครับส่วนที่หนึ่งมันเอา100คะแนนมาจ่าย 10% 9 ชั้น 10% 9 ชั้นก็คือ 90% แล้วส่วนไอ้100คะแนนของทุกคนเนี่ยมันถูกจ่ายไปแล้ว 90% ในแผน Unilevel ลูกหลานเลโหลน9ชั้นมันยังเหลือ 10% สุดท้าย ถึงจะครบ100คะแนน 100% 10% สุดท้ายมันเอามาจ่ายให้กับผู้ที่แนะนำร้านค้าครับนั่นแสดงว่าคุณในฐานะที่คุณเป็นคนที่เอาร้านค้ามาเชื่อมกับระบบ ITS แล้วมีสมาชิก Top Up to List ไม่ว่าใครก็ตามจะเป็น downline คุณหรือ downline คนอื่นก็แล้วแต่ไปซื้อกินซื้อใช้กับร้านค้านั้น ซึ่งเป็นร้านค้าที่คุณเป็นคนเอามาเชื่อม คะแนนที่เกิดขึ้นคุณได้ 10% ของคะแนนเหล่านั้นทุก transaction เลยทุกคะแนนทุกยอดขายเลย ที่เหมือนกับคุณเป็นหุ้นส่วนของร้านค้านั้นทันทีเพราะถ้าร้านค้านั้นขายของได้คุณก็ได้ด้วยว่าร้านค้าที่คุณจะเอาเข้ามาขายเอามาเชื่อมคุณควรจะเลือกหน่อยไหม นะเพราะทุกคนมีอินวอยที่จำกัด ถ้าคุณเป็นไซส์ S มีกี่อินวอย หนึ่งนะ ถ้าไซส์ M มี3 L มี7 M มี5เพราะฉะนั้นครับคุณว่าถ้าทุกคนมีอินวอยจำกัด ผมเชื่อว่าทุกคนมีร้านค้าที่ทุกคนคิดอยู่แล้วว่าอยากจะเอาใครมาขายจริงไหม ผมเชื่อว่าภายในไม่เกิน2หรือ3ปี เราจะเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น Marketplace จุร้านค้าได้มากที่สุดแซง Amazon ด้วยซ้ำเราจะเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่กว่า Amazon ด้วยซ้ำซึ่งเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกเพราะ Amazon คนรวยคนเดียวคือเจฟ เบซอส แต่ใน Top Up List คนที่รวยคือใครครับ พวกเราทุกคนคุณว่าพลังของคนคนเดียวที่รวยกับพลังของคนนับล้าน10 ล้านร้อยล้านที่รวยอันไหนจะมีพลังมากกว่ากัน นึกออกไหมครับนี่คือสิ่งที่ผมจะทำนายในอีก3 ปี 5 ปีหน้านะครับเราจะเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ได้ เพราะทุกคนเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมกันนั่นเอง นะครับ